รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรี หลวงพี่ต้อมพระสร้างคน หรือพระครูสมุพรเทพจันทโชโต เจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการเปิดถือฤกษ์เบิกร่องปั๊มเหรียญทองหลวงพ่อเภารุ่นสร้างคน เพื่อเป็นทุนในการศึกษาของเด็กๆด้อยโอกาสและเด็กยากจนในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีที่ทางวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาได้ทำการเลี้ยงดูนักเรียนอยู่จำนวน 380 คน เพื่อให้ได้มีอาหารและเป็นทุนในการศึกษา และเป็นการเปิดโรงเรียนยกระดับจากม.1 ถึงม.3 เป็นถึงมัธยม 4 ถึงมัธยม 6 ซึ่งเหรียญหลวงพ่อเภารุ่นสร้างคนจะมีเนื้อทอง เนื้อเงินลงยา สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน เหรียญทองแดง และเหรียญทองเหลือง ซึ่งจะมีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งผู้ใดสนใจจะจองเหรียญหลวงพ่อเภารุ่นสร้างคนสร้างการศึกษา ให้ติดต่อได้ที่วัดถ้ำตะโกพุทธโสภา กับหลวงพี่ต้อมพระสร้างคน หรือพระครูสมุพรเทพจันทโชโต เจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกพุทธโสภา ซึ่งมีจำนวนจำกัด ซึ่งหลวงพี่สร้างไม่มาก เพื่อให้เด็กได้มีข้าวกินและมีสิทธิ์ในการเรียนและส่งเสริมเด็กๆให้รู้จักคุณธรรม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่หายาก หลวงพ่อเภารุ่นสร้างคนของวัดถ้ำตะโกพุทธโสภา มีเหรียญจำนวนจำกัดนะครับ ติดต่อที่วัดถ้ำตะโกได้โดยหรือมาร่วมพิธีปลุกเสกในวันที่ 28 นี้นะครับ